วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด reroll token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอปรับสมดุลนะครับ part ที่ 2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวละครพวกนี้นะครับผมไม่มีผมก็เลยค่อนข้างช้านะครับก็เลยหา ID รวบรวมมาแต่ละ ID นะครับซึ่งในวิดีโอนี้มีหลาย ID มากเลยนะครับที่ส่งมาให้รีวิวตัวละครที่ buff นะครับซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันในวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับซึ่ง ID นี้นะครับผมขอยืมคนนี้มานะครับ ID แรกนะครับซึ่งมันมีประมาณสัก3-4 ID นะครับก็คือน้องคนนี้ขอบคุณมากครับที่ให้ยืม ID มารีวิวในวิดีโอนี้มันจะมีทั้งหมดประมาณ6ตัวเอ้ย4 5 ตัวปะ5ตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูจำไม่ได้เหมือนกันประมาณนี้ซึ่งตัวแรกนะครับที่มันปรับสมดุลมานะครับที่สามารถเล่นได้ดีมากๆก็คือลาดิสนะครับผมเป็นท่าสายฟ้านะครับ damage ประมาณนี้เลย 128,000 7 วิตีที1นะครับระยะ 60 ใช้เงินในการวางครั้งแรกเนี่ย 4,000 นะครับ category มีทั้งหมด5ตัว boost damage 20% นะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับได้จากการที่เราสุ่ม Stardust นะครับผม ตัวละครตู้นั้นมาพอปุ๊บก็ไป EVO ขึ้นมาเป็น 6 ดาวซึ่งตัวละครนี้เก่งมากๆนะครับนี่คือตัวที่1นะครับต่อมาตัวที่2ครับก็คือนี่เลย Monkey King ร่างเศษนะครับอันนี้น่าจะเป็นจากนารูโตะนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างเก่งแหละแต่ว่าด้วยความที่ไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับแล้วก็ข้ามกันไปเล่นตัวอื่นกันซึ่งโฮลี่เนี่ยมันมีหลายตัวนะครับที่เก่งๆนะครับตัวในครนี้ก็ถูก buff มานะครับ damage อยู่ที่ 16,000 แล้วก็7วิตีที่1ระยะ40 category มีทั้งหมด4ตัว boost damage นะครับ 15% ถ้าเอาขึ้นไหลแล้วก็ 15% สำหรับโบนัสเงินนะครับในการวางครั้งแรกใช้เงิน400ซึ่งถูกมากๆนะครับสำหรับตัวละครนี้ตัวละครต่อมาครับนั่นก็คือ Eraserhead นะครับผมนี่ครับเวล175นะครับตีเป็น stun นะครับธาตุพืชนะครับ damage ขั้นแรกนะครับผมวางปุ๊บเนี่ยใช้เงิน400 damage 20,000นะครับ3วิตีที1ระยะ35นะครับ category มีทั้งหมด4ตัวนะครับ boost damage 15% นะครับและสำหรับ ID นี้นะครับผมยืม ID น้องคนนี้มานะครับขอบคุณมากครับ Limitless นะครับผมขอบคุณมากครับต่อมานะครับนั่นก็คือตัวละครนี้ครับผม เลเกนนะครับผม Ultimate Sorcerer นะครับตัวละครนี้ก็เหมือนเดิมครับอยู่ใน Stardust นะครับมี Blessing ด้วยนะครับเป็นธาตุสายฟ้าเริ่มต้นเนี่ย400นะครับผมวางครั้งแรกนะครับ damage อยู่ที่ 12,800 6 วิตีที่1ระยะ60ครับ category มีทั้งหมด4ตัว boost damage 15% ถ้าเอาขึ้นไหลนะครับผมสำหรับตัวละครนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะแจ่มอยู่นะเป็นธาตุสายฟ้าด้วยและ ID นี้นะครับผมขอยืมน้องคนนี้มานะครับ ไอ้ยักขอบคุณมากๆนะครับผมต่อมานะครับนั่นก็คือตัวละครนี้เลยครับผมธาตุน้ำนะครับติดเผานะครับอารีบาบาใช่ไหมทุกคนนะครับก็ damage อยู่ที่ 10,700นะครับ9วิตีที1นะครับระยะ50ครับ category มีทั้งหมด5ตัวครับผม boost damage 15% เท่าขึ้นไหลนะครับแล้วก็ใช้เงินวางเนี่ย500เท่านั้นนะครับโอเคตัวละครนี้นะได้จากตู้ Z นะครับถ้าสมมติว่าเรา EVO ไปก็จะเป็นตัวละครนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นี่นะครับ ID นี้ผมก็ยืมน้องคนนี้มานะครับนี่น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะน้องคนนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครที่1กันก่อนดีกว่านะครับว่ เป็นยังไงนะครับสำหรับตัวละครลาดิสนะฮะคือรวมๆแล้วตัวพวกนี้นะครับมันค่อนข้างเก่งนะครับผมคือรวมๆแล้วนะครับตัวละครพวกนี้นะครับมันน่าจะ buff มาเก่งมากๆนะครับเพราะว่าใน ID ที่ในวิดีโอที่แล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะดูกันไปแล้วนะว่ามันเก่งขนาดไหนนะฮะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเอาเป็น Type Clone นะครับเริ่มที่ลาดิสนะครับลาดิสเนี่ยเป็นตัวละครดราก้อนบอลนะครับผมค่อนข้างอวยนะครับใช้เงิน 4,000 ในการวางนะครับผมโอ้โห ค่อนข้างเวอร์นะก็ 4,000 นะครับแล้วก็ลาดิสมีอัพเยอะมากด้วยคือก่อนหน้านี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า damage มันขนาดไหนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับขั้นแรกครับ 20,000 damage 552,000 แล้วก็ 32,000นะครับ damage 1,090,000 40,000ครับ 1,760,000 แล้วก็ 56,000ครับ damage จะเป็น 2,680,000นะครับ multi blast นะครับก็ ปล่อยพลังรัวนะครับ 56,000 โอเคโอ้โหตัวละครนี้อัพได้ทั้งหมดประมาณ7ขั้นนะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวลองดูแอนิเมชันที่เป็นยังไง ปิ้ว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 โอเค ปล่อยพลังแล้วก็บีบตุ้มระเบิดแค่นั้นนะครับต่อมาครับ 72,000 ครับ 3,660,000 96,000ครับ 4,790,000 แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับ 120,000นะครับ damage จะเป็น10ล้านครับทุกคน7วิตีที1จะเป็น11วิตีที1นะครับแล้วก็ระยะนะครับ60จะเป็น90แล้วก็น่าจะเป็น Full AOE ดูกัน ใช่ครับ Full AOE นะฮะแล้วก็ตัวละครนี้นะครับคือผมจำไม่ได้ว่าวางได้กี่ตัวแต่ตอนนี้คือวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็1ตัวใช้เงิน 400,000 มันจะมีอยู่ขั้นหนึ่งนะครับที่ใช้เล่นตัวของ raid ได้นะครับประมาณช่วงไหนเอ่ยแต่ว่าเอาง่ายๆคือขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครนี้ตีแอร์นะครับ ตีแอร์สายฟ้าถ้าสมมุติเอาไปตัวเดียวผมว่าน่าจะพอมีเงินอัพจนสุดได้แล้วครับ นะครับผมประมาณนี้ผมว่ายังไงก็เก่งอยู่ดีนะสมมติถ้าขั้นนี้ก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่าด้วยความที่วางตัวเดียวอ่ะยังไงคุณก็วางไปถึงขั้นสูงๆได้ buff นะครับ 250% ครับสำหรับตัวละครนี้จาก11ล้านครับ35ล้านนะครับผมโห400,000 11วิเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็ค่อนข้างนานนะแต่ว่าด้วยความที่มัน Full AOE นะครับมันก็แรงมากๆด้วยนะฮะถ้าสายฟ้านะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าจะติด meta หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เงินเยอะนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันวางไม่ได้นะมันวางได้นะครับนี่คือลาดิสนะครับผมที่ buff มาต่อมาครับ Monkey King ครับหรือว่าตัวของอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าตัวละครนี้น่าจะเก่งวาง400ครับตัวละครนี้วางได้ทั้งหมดมากกว่า1ตัวแน่นอนนะครับขั้นแรกก็นี่เลยมาถึง 16,000 ใช้เงิน400ครับ 34,000 800ครับ 68,000 1,600ครับ damage เป็น 134,000 2,400นะครับ 220,000 Dragon Fire นะครับ จะเป็นโคนแบบนี้ 3,750 329,000 5,000นะครับ 440,000 7,500ครับโอ้มี Element Attack แล้วนะครับก็น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ 590,000 โอเคตัวโคนมันไม่ค่อยแจ่มสักเท่าไหร่วะแล้วก็ 9,750 นะครับผมก็จะเป็น 770,000 760,000แล้วก็ขั้นท้ายครับจะเป็น 13,000 damage จะเป็น 1,250,000 จาก 7 วิจะเป็น 9 วิครับระยะนะครับ40 เป็น 80 ครับ Soul Snatcher นะฮะ โอเคไม่ตีแอร์แต่ว่า เรียกได้ว่า 1 ตัวเนี่ยคุ้มค่าอยู่นะครับก็คือใช้เงินแค่ 45,000 เท่านั้นนะครับวงก็ดีนะครับแล้วก็ตีก็มาถึงแม้ว่ามันช้าแต่ว่า damage มันแรงก็ได้อยู่นะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัว rate ที่ดีอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับคราวนี้เรามาโอเคครับ 4,309,000นะครับทุกคนระยะ 100 อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ลง Holy ได้นะครับถ้าไม่มีตัวเลือกนะครับตัวละครนี้ก็ดีอยู่นะครับส่วนตัวผมว่าลาดิสดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ2ตัวนี้ buff มาได้เรียกได้ว่าผมให้ลาดิสสัก8อันนี้ผมให้ประมาณ7แล้วกันคราวนี้ดูอีกตัวครับสำหรับอาจารย์นะครับผมวางไปปุ๊บนะครับนี่ครับผมมันจะตีเดี่ยวนะฮะมันจะตีเดี่ยว ดูซิว่าแอนิเมชันเป็นไงโอ้โห มันเป็นผ้าดึงไปนะครับแล้วก็ stun นะครับทุกคนแต่ตีเร็วมากครับตีเดี่ยวนะ โอเคคราวนี้เรามาอัพครับซึ่งตัวละครนี้นะครับอัพได้5ขั้นนะครับ ขั้นแรกครับ ตัวนี้นะครับ400 damage เป็น 46,000 ครับ 1,200 ครับ 115,000 5,000 ครับ 204,000 ครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่ฮะโอเคจะเป็นตัวแบบนี้นะครับโอ้โหโคนแล้วก็ 9,000 ครับ 307,000แล้วก็ 17,000 ครับ damage จะเป็น 601,000 นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยจะเป็น 85แอนิเมชันใหม่ครับ โอเค วงตีนะครับค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าตีไวมากนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าเป็นตัวDPS ได้ดีอยู่อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับแล้วก็ damage เนี่ยเยอะด้วยนะครับเงินต่อตัวนะครับอยู่ที่30,000นะครับผมเท่าไหร่นะ33,000ประมาณ 33,000 ต่อ1ตัวนะครับเรียกได้ว่าผมให้8เต็ม10แล้วกันสำหรับตัวละครนี้นะครับดูซิว่าถ้า buff 250% เนี่ยจะตึงขนาดไหนเพราะว่าด้วยความที่มันตีเร็วแล้วก็ damage แรงด้วยครับโอเคครับ2 ล้านนะครับผม2,100,000นะครับตี1ทีนะฮะและนี่ก็คืออาจารย์ของเรา buff มาตุ่งตุ่งเลยครับผม วงตีมันเล็กไปหน่อยแต่ว่ามันไวอ่ะมันไวแล้วก็น่าจะได้อยู่นะครับต่อมานะครับเลเก้นนะครับหรือว่าอาจารย์เรานะครับผมเหมือนกันนะครับโอ้อาจารย์เยอะเหลือเกินก็คือตัวละครนี้นะครับมันจะตีแบบนี้เลยครับ AOE แบบนี้ผมเรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะ เป็นธาตุสายฟ้านะครับคราวนี้เมื่อกี้ไม่ได้เปิดแอนิเมชันให้ดูเดี๋ยวเอาใหม่คือตัวมันน่ะคือก่อนอันนี้มันก็เก่งอยู่แล้วนะครับ อันนี้ buff damage เพิ่มขึ้นมาผมว่าน่าจะเก่งกว่าเดิม ว้าวขั้นแรกครับ400ครับ 32,000 แล้วก็ 1,200 ครับ 83,000 2,000 169,000 ระยะนะครับผมเป็น70ครับแอนิเมชันใหม่ครับ โอเคดูแอนิเมชันเขา โอเคครับมีคนมาช่วยนะครับผมประมาณนี้ ผมว่า damage มันก็ค่อนข้างแรงเลยนะ 8,000 ครับ 342,000 แล้วก็ 15,000 ครับ 583,000 ระยะจะเป็น100ครับแอนิเมชันใหม่ครับโอเคแล้วก็ ผมคิดว่าถ้าอัพอีกครั้งเนี่ยมันจะเพิ่ม damage แล้วก็ตีแอร์นะครับผม 20,000 ครับ 953,000 ตีแอร์ครับ1ตัวใช้อยู่ที่ 47,000 นะครับผมเรียกได้ว่าดีมากครับแจ่มแจ่มเลยค่อนข้างดีเลยนะตัวละครนี้สายฟ้าด้วยตีแอร์ด้วยนะครับผมตีไวด้วยนะฮะ นี่ฮะตีไวด้วยนะครับ โอเคผมให้8เต็ม10แล้วกันกับตัวละครนี้ buff 250% ครับผม เป็นไง 3,330,000 นะครับเรียกได้ว่า buff มาดีนะ buff มาดีนะฮะแล้วก็ระยะดีระยะตีดีระยะการโจมตีดีนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับตัวละครนี้นะต่อมานะครับนี่ก็คือตัวละครนี้ครับก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เผาใช่ไหมโอเคเผาครับผม นี่ฮะมีแอนิเมชันด้วยนี่ไงธาตุน้ำแต่ว่าติดเผานะครับผมโอเคเป็นหนึ่งตัวที่ดีนะแต่ว่ามันตีช้าไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันแลกกับเอฟเฟกต์เผาเนาะโอเคมีทั้งหมด4ขั้นครับขั้นแรกครับ 2,500 96,000 ครับแล้วก็ 20,000 ครับ 773,000 ระยะจะเป็น60ครับแอนิเมชันใหม่ฮะโอเคโอ้โหวงตี เฮ้ยเล็กมากแต่ว่าไม่เป็นไรรอดูกัน 27,000 ครับ 1,504,000 ครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับ2ล้านโอ้โหเดี๋ยวอันนี้ infinite ขั้น infinite ขั้นปกติก็คือใช้เงิน 50,000 นะครับแต่ว่าติดเผานะครับผมประมาณนี้นะ 50,000 ก็ เรียกได้ว่าใช้ได้อยู่นะครับคราวนี้ขั้น infinite ครับ 2,150,000 นะครับผม 4,130,000 ระยะนะครับจะเป็น110ครับแอนิเมชันใหม่ครับ Blue Inferno โอเคการโจมตีเป็น Full AOE แต่ว่าไม่ตีแอร์นะครับผมไม่ตีแอร์ดูดิว่าเป็นไง โว้ โอเคเอาดาบเหมือนไม่ได้ฟันนะครับเอาดาบทับเฉยๆนะฮะ <laughs> โอเค1ตัวนะครับใช้1,200,000นะครับผม1,200,000ต่อ2,200,000ดิ2,200,000ต่อ1ตัวนะครับแต่ว่า damage 4ล้านนะเทียบกับ Infinite แล้วผมว่า Infinite เล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่าแต่ว่าถ้าเทียบกับเป็นตัวของ rate นะครับก็เรียกได้ว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าแอบตีช้าไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการตัวละครที่มันเป็น element นะครับธาตุน้ำเนี่ยตัวนี้ก็เป็น element ให้คุณได้นะครับคราวนี้ buff นะครับผม 250% สำหรับตัว rate นะครับอยู่ที่ 5,402,000นะครับก็แรงมากนะถือว่าแรงมากนะครับแล้วก็ตัว Infinite อยู่ที่14ล้านนะครับ4แสนผมแนะนำไปทาง rate ดีกว่านะครับ Infinite อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับทุกคนประมาณนี้ครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมทั้งอาลีบาบาเลเซอร์เฮดเลเกน ลาดิสหรือว่า ตัวของเซียนคนนั้นนะครับไอ้ร่างเศษนะไอ้ลิงเมกี้คิงนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับก็คิดยังไงกับตัวอะไรก็คอมเมนต์กันดูนะครับในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับนี่คือการ buff ตัวละครนะครับที่น่าจะเป็น part สุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะมีอีกใน patch หน้านะครับต้องรอดูว่าเป็นตัวอะไรแล้วกันแต่ว่าส่วนมากก็ buff กันหมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าอาจจะเป็นตัวละครดีๆในอนาคตนะครับผมในวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ